เตาถ่านก็คือเตาที่ออกแบบมาใช้กับถ่าน หากจะนำแกลบมาใช้ก็จะต้องนำไปอัดเป็นแท่ง แล้วก็เผาเป็นถ่าน ซึ่งก็ยุ่งยากแล้วก็มีราคาแพงกว่าถ่านไม้ทั่วไป แต่วันนี้เขามีเตาที่สามารถนำแกลบมาใช้ได้โดยตรงได้แล้วครับ
อ้าวถ้าพูดถึงเตาที่ใช้ประกอบอาหารในแต่ละวันนั้นแหมคุณแม่บ้านทั้งหลายคงคุ้นเคยกับเตาแก๊สหรือเตาถ่านที่ใช้กันอยู่เป็นประจำใช่ไหมล่ะครับแหมแต่วันนี้ผมจะพามารู้จักเจ้าของบ้านนี้ครับเขาเป็นผู้ประดิษฐ์เตาหลายรูปแบบและหนึ่งในนั้นก็มีเตาแก๊สที่ใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงด้วยล่ะครับ
ก็เตาเตาที่เห็นนี่มีหลายรุ่นนะฮะจะเป็นทั้งเตาที่ใช้ฟืนใช้ถ่าน แล้วก็ใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิง ส่วนเตาที่ใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงจะแตกต่างจากเตาถ่านทั่วไปก็คือว่าเราจะเปลี่ยนจากแกลบดิบที่เป็นเปลือกข้าวนะฮะให้กลายเป็นแก๊ส ซึ่งสามารถเผาไหม้ได้สะอาดสมบูรณ์มากกว่า แล้วเปลี่ยนเป็นแก๊สแล้วมาจุดแก๊สเหมือนเตาแก๊สทั่วไปฮะ
อ่ะเหมือนเตาแก๊สทั่วไปแต่ไม่ต้องใช้แก๊สแค่ใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงก็เผาได้แก๊สเลยละครับแต่เอ๊ะแสดงว่าวิธีนี้แตกต่างจากกระบวนการเผาทั่วไปใช่ไหมครับเนี่ย
กระบวนการเผาธรรมดาทั่วไปเนี่ยเราจะมันจะต่างกันที่อากาศนะฮะสมมติเชื้อเพลิงเท่ากัน การเผาไหม้ธรรมดาทั่วไปก็คือต้องใช้อากาศมากๆ แล้วเผาไหม้ให้กลายเป็นความร้อนไปเลย แต่การเผาไหม้ประเภทนี้ gasification เนี่ยหรือทำให้เป็นแก๊สเนี่ยก็คือว่าจะใช้อากาศที่น้อยกว่า การเผาไหม้ที่ใช้อากาศน้อยไฮโดรเจน แล้วก็มีมีเทนเป็นส่วนน้อย ซึ่งแก๊สพวกนี้สามารถเอาไปจุดใช้งานต่อได้
ใช้งานต่อได้แต่ต้องใช้กับเตาที่ออกแบบมาให้ใช้กับแกลบได้โดยตรงเท่านั้นนะครับเพียงแค่เติมแกลบลงไปให้เต็มในช่องนี้จากนั้นก็ใช้กระดาษจุดไฟแล้วไฟก็จะลามไปติดแกลบแหม่เห็นไหมล่ะครับเปลวไฟเป็นสีน้ำเงินเหมือนเตาแก๊สไม่มีผิดเพียงเท่านี้คุณแม่บ้านก็สามารถทำอาหารได้นานถึงสามสิบนาทีแม่แต่ถ้าสามสิบนาทียังน้อยไปก็สลับไปใช้เตาฝั่งที่เหลือทำอาหารต่อได้อีกนะครับแถมยังปรับเร่งหรือหรี่เปลวไฟได้เหมือนเตาแก๊สเลยล่ะครับแหม่เห็นทีคราวนี้บ้านไหนที่เคยมีแกลบกองไว้แบบไร้ประโยชน์คงได้ใช้ประโยชน์กันสักทีส่วนบ้านไหนที่ไม่มีแกลบก็รอหน่อยนะครับเพราะในอนาคตผู้พัฒนาเตาคนนี้เขารับรองว่าจะพัฒนาเตาต่อไปอีกแน่นอนครับ
ตัวนี้ที่กำลังพัฒนาอยู่ก็เป็นเตาที่ใช้ถ่านนะฮะ ใช้ถ่านตอนนี้ทดลองใช้กับถ่าน แล้วก็ทดลองใช้กับ ถ่านอัดแท่ง เชื้อเพลิงอัดแท่งนะฮะ เชื้อเพลิงอัดแท่งแล้วก็มี มี สั่งข้าวโพด แล้วก็อยากจะทดลองกับเชื้อเพลิงที่เป็นถ่านหินนะฮะ ก็คืออยากจะให้ใช้งานได้หลากหลายแล้วก็มีพัฒนาเตารุ่นใหญ่ขึ้นไปที่จะเอาไปใช้ ประยุกต์ในในอุตสาหกรรมครับกำลังอยู่ในขั้นทดลองอยู่
ด้วยการใช้แกลบเป็นเชื้อเพลิงนี่เองแหละครับ เตาชนิดนี้จึงเหมาะสำหรับเกษตรกรที่มีแกลบอยู่ใกล้ตัว เพราะไม่ต้องเสียเงินค่าเชื้อเพลิง แล้วก็ลดภาระค่าแก๊สหุงต้มไปได้เยอะเลยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน